สำหรับ Toyota Camry คันนี้ราคาหายจากป้ายแดงไปกว่า 800,000 เลยนะคะ คันนี้ป้ายแดงออกห้างอยู่ที่ 1,500,000 กว่าบาทเลยนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะ คันนี้ราคา 679,000 บาทค่ะ ได้เป็นรถปี 19 เลขไมล์ 170,000 โลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้พาชมรอบคันเลยว่าคันนี้ได้ออปชันอะไรมาบ้างค่ะ มาค่ะ คันนี้นะฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะเหลี่ยมสันคมชัดเลยนะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินลักยิ้มนะคะ กระจังหน้าค่ะ ได้เป็นลักษณะเหมือนตัว Y สีดำแบบนี้แล้วก็มีโลโก้ Toyota โครเมียมตรงกลางนะคะ ไฟหน้าค่ะ โคมสวยโคมใสไม่แตกไม่ร้าวได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะคะ ถัดลงมาค่ะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าซ้ายและขวา 2 จุดเลยนะคะ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้ว 1 คู่ด้านหน้าพร้อมใช้งานค่ะสำหรับตัวล้อค่ะ คันนี้ได้เป็นล้อเดิมโรงงานนะคะ คันนี้ได้เป็นขอบ 16 ค่ะ ตัวยางได้เป็นยางดันลอปปี 24 ใช้งานกันอีกยาวๆเลยค่ะ สำหรับกระจกบานหน้านะคะ ได้เป็นกระจกเดิมโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยปั๊มโตโยต้าชัดๆ แน่น ๆ แบบนี้ไปเลยนะ พี่ๆจะได้รถโครงสร้างสวยเกรด A ไปใช้งานเลยค่ะสำหรับที่กระจกมองข้างนะคะ คันนี้นะมี BSM หรือว่าแจ้งเตือนมุมอับสายตาให้พี่ๆด้วยนะคะ เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่พี่ๆนั่นเองนะคะไปชมภายในกันค่ะ ภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวเลยนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่ด้านหน้าเลย คอนโซลด้านหน้าค่ะ เป็นคอนโซลสีดำตัดด้วยออกลายไม้สีบรอนซ์หรือว่าสีเทาๆแบบนี้นะคะหรูหรามากๆสำหรับ Camry 2.0G ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวแอร์พาชมโครงสร้างคันนี้กัน นี่บอกเลยนะคะได้โครงสร้างเดิมแบบนี้นะคะเม็ด dot เม็ดอาร์คชัดๆ แน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกครบแผ่นเพจแบบนี้เลยนะ ไปกันต่อค่ะสำหรับด้านหลังค่ะ บอกเลยนะคันนี้ผ่อนสบายๆนะคะด้านหลังค่ะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันกับด้านหน้าสภาพสวยตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวนะคะ แล้วก็เบาะตัวนี้นะ รองรับคาร์ซีทเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีแอร์ตอนหลังให้นะคะ legroom กว้างมากเลยนะด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย multi reflector แบบนี้เลยนะโคมไม่แตกไม่ร้าวใช้งานได้ตามปกตินะคะ มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านท้าย 4 จุดด้วยกันค่ะ เดี๋ยวชมท้ายสักนิดหนึ่ง นะนี่เลยท้ายผ้าสักหลาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยไม่ขาดไม่เปื่อยนะคะ ไม่มีร่องรอยเลอะเลยนะ ดูยางอะไหล่อุปกรณ์กัน นี่อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะสำหรับเปลี่ยนยางครบแบบนี้ แล้วก็มียางอะไหล่ให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วบล็อกอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะพี่นะ ไม่มีร่องรอยของสนิมด้วย ไม่ใช่รถจมน้ำมาแน่นอนนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อสำหรับด้านในค่ะ ด้านในคันนี้นะ บอกเลยว่า กว้างมากหนูบอกแล้วนะ เพดานไม่มีร่องรอยยันเจิมนะคะ มีจุดชาร์จแบตด้านหลังให้ 2 จุดด้วยกันนะคะ นั่งสบายยืดแข้งยืดขาได้นะ ปะ คันนี้นะมือเปิดได้เป็นระบบ smart keyless นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในคันนี้เลยนะ อันดับแรกเลยเบาะนะ สวยๆ ตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นแบบนี้เลย แล้วก็ปรับไฟฟ้าทั้งด้านคนขับ แล้วก็คนนั่งนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงได้สายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 170,000 โล ปุ่ม Engine Start อยู่ด้านขวามือแบบนี้หน้าจอกลางได้เป็นระบบ touch screen ค่ะ แอร์ออโต้นะคะ แล้วก็มีระบบ Wireless Charger เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้า พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ Toyota Camry คันนี้นะ กับรถปี 19 ราคา 679,000 บาทเท่านั้น เหมือนพี่ๆนะ ซื้อรถสวยในราคาประหยัดไปเลยสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ ฝาโปรงเปิดขึ้นสภาพแบบนี้เลยนะ เครื่องยนต์เดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยของน้ำมันหยดเยิ้มนะ ใช้งานได้ตามปกติแล้วก็ใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะ จุด mark สีเดิมโรงงานนะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่นะคะ คานแก้มนะคะ ได้เป็นคานเดิมคานแท้นะคะคานด้านหน้าก็คานเดิมเช่นเดียวกัน ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขเลยสำหรับตัวฝากระโปรงนะคะ ได้เป็นฝากระโปรงเดิมโรงงานนะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีไขนะคะ สติกเกอร์ครบแบบนี้แล้วก็ฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจ Toyota Camry 2.0G คันนี้นะ เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะ รถปี 19 กับเลขไมล์ 170,000 โล แล้วก็ใช้งานได้อีกยาวๆนะคะ คันนี้ราคา 679,000 บาท ใครสนใจติดต่อสอบถามได้เลยที่เบอร์ด้านล่างค่ะ